ข้อที่สามนะครับ จงหาจำนวน order pair order pair คือคู่อันดับนะ find the number of เป็นการหาจำนวนนะฮะ ก็คือเขาถามว่าจะมีคู่อันดับกี่คู่อันดับครับ find the number of นี่เป็นการหาจำนวนนะว่ามีอยู่กี่อัน เนี่ยคำถามข้อนี้ถามว่ามีคู่อันดับอยู่กี่คู่อันดับ อ่ะเอาจะรู้ไหมเนี่ยมีคู่อันดับอยู่กี่คู่อันดับ อ่านโจทย์ต่อ คู่อันดับนั้นจะต้องเป็นคู่อันดับของจำนวนเต็มบวก x y แปลว่าทั้ง x และ y เป็นจำนวนเต็มบวกครับ และสอดคล้องกับสมการนี้ครับ ให้หาจำนวนคำตอบนั่นเองครับ ไปให้มัน เพราะว่าเมื่อกี้ข้อก่อนหน้าใช่ไหม พอจะตอบ เนื่องจากว่าตัวแปรมีสองตัว x กับ y พอจะตอบก็ให้ตอบเป็นคู่อันดับ จงหาจำนวนคู่อันดับก็คือจงหาจำนวนคำตอบ ถ้ามีคำตอบสิบชุดก็ตอบสิบ ไม่ใช่ไปตอบยี่สิบนะ x สิบค่า y สิบค่า ไม่ใช่ <laughs> พูดไปพูดมางงนะ ถ้าคำตอบมีสิบชุดก็ตอบสิบนะครับ ทีนี้วิธีทำทำยังไงครับ เนื่องจากว่าเป็นเศษส่วนบวกกัน เป็นเศษส่วนบวกกันนะครับ เราจะให้ทำไงครับ มันก็ทำได้วิธีเดียว ก็คือทำส่วนให้เท่ากัน ปกติพอพูดว่าทำส่วนให้เท่ากัน เราก็จะหาครนของส่วน แต่พอดีว่าตัวส่วนมันติดตัวแปรครับ x กับ y จะไปหาครนได้ไหม ครนของ x กับ y คืออะไรอย่างนี้ โอเคมันจะไปตอบถูกครับ ถ้าอย่างนั้นก็เอาให้ง่ายก็คูณไขว้ คูณไขว้ ก็ได้เป็น y บวก x ส่วน เออตัวส่วนต้องมาทำอะไรกันครับ คูณกันครับ อ่าทีนี้ก็คูณไขว้ครับ เออพูดคูณไขว้อย่างไร <laughs> ก็ x x y ย้ายไปคูณ สองพันสี่ร้อย ก็ย้ายไปคูณ แต่ไอ้ตรงย้าย สองพันสี่ร้อย ไปคูณเนี่ยต้องคูณแบบแจกแจงด้วยนะ แล้วก็ย้ายข้างให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ คือพอเห็นแบบนี้หลายคนก็อยากจะย้าย x y ไปลบทางนี้ใช่ไหมครับ เพราะมันย้ายแค่ตัวเดียว แต่แบบนี้นะ พูดถึงดีกรีของเอกนามตอนชั้นม.ต้น ไอ้อย่างเงี้ยเป็นเอกนามดีกรี หนึ่ง อย่างนี้ก็เอกนามดีกรีหนึ่ง แต่อย่างนี้เอกนามดีกรี x y เนี่ยเอกนามดีกรีสอง เอกนามดีกรีสองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรานิยมให้ เอกนามที่มีดีกรีสูงสุดมีสัมประสิทธิ์เป็นบวก ใช่ไหมนิยมแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นจึงขอย้ายสองตัวนี้ไปทางขวาแทนนะครับ เออนี่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เครื่องหมายเท่ากับยึกยือแบบนี้ไม่ได้ นี่เขียนอย่างนี้ หลายคนแบบนี้ก็มี <laughs> หลายคนเขียนเหมือนตัว Z ไม่ได้นะ ก็โอเคย้ายข้างเสร็จปั๊บก็ทำเหมือนเดิม คณิตศาสตร์นี่มันดี คือพอคิดเสร็จปั๊บมันก็เอาวิธีคิดเดิมมาใช้กับข้ออื่นๆได้ได้เหมือนเดิมอะ คิดเหมือนเดิมคือคิดยังไงคิดเหมือนเดิม อ่าคิดเหมือนเดิมก็คือ ดึง x ออกครับ อ่าทีนี้ครับ เหลือตัวนี้ครับ ถามคำถามเดิม <laughs> คิดเหมือนเดิมไม่ยังจะถามคำถามเดิมอีกนะบวก อาจจะลบก็ได้นะ แต่ผมไม่อะไรผมเขียนบวกไว้ก่อน บวกอะไรทั้งสองข้างดีครับ จึงจะทำให้นี่พูดซ้ำนะ จึงจะทำให้ ไอ้คู่เนี้ย ดึงตัวร่วมออกมาได้ แล้วพอดึงแล้วครับ ในวงเล็บก็เป็น y ลบ สองพันสี่ อ่ะอีกอย่างหนึ่งตัวที่บวกเข้ามาทั้งสองข้างหรือว่าตัวที่ลบเข้ามาทั้งสองข้างจะต้องเป็น ต้องเป็นค่าต้องเป็นค่าคงตัวที่เป็นจำนวนเต็มไม่ติดตัวแปร ไม่ติดตัวแปรนะ สองพันสี่ ยกกำลังสองครับ โอเค ดีมาก แล้วเราก็ดึงใครออกครับ ก็ดึง ลบ สองพันสี่ ออกนะครับ ทีนี้ เราก็ดึง y ลบ สองพันสี่ ออกครับ อืม ก็แยกตัวประกอบได้แล้วนะ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายถ้าเป็นศูนย์ก็ดี ก็คุ้นเคยเนาะ แต่มันไม่เป็นศูนย์หรอกครับ นะฮะ ฝั่งซ้ายเป็น สองพันสี่ ยกกำลังสองครับ ถ้าอย่างนั้นก็แยกตัวประกอบ สองพันสี่ ยกกำลังสองซะด้วยนะ สองพันสี่ กำลังสอง อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> ดูหนังสือ <laughs> ก็แยกได้เป็น แต่ห้องสอบแยกเองนะ ไปฝึกแยกตัวประกอบให้คล่องๆ นี่แยกตัวประกอบได้แบบนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแบบนี้ครับ แปลว่า เอ่อ x ลบ สองพันสี่ นะครับ ก็เป็นตัวประกอบของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง y ลบ สองพันสี่ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นตัวประกอบของ สองพันสี่ กำลังสอง นะครับ อพอถึงตรงนี้ครับ ถามว่า สองพันสี่ ยกกำลังสอง มีตัวประกอบกี่ตัว มีตัวประกอบที่เป็นบวกกี่ตัว ถามแบบนี้ดีกว่า สองพันสี่ ยกกำลังสอง มีตัวประกอบที่เป็นบวกกี่ตัวครับ
แปดตัวแปดตัว
ฮะ แปดตัว ก็วิธีคิดทำยังไง วิธีคิดครับ เราก็นำเลขชี้กำลังไปทำอะไรก่อน หลังจากแยกตัวประกอบแล้วเนาะ เราก็เอาเลขชี้กำลังไปบวก หนึ่ง ได้ห้า บวกหนึ่งได้สาม บวกหนึ่งได้สาม คูณกันได้ สี่สิบห้า เออ ได้ตั้งเยอะ นะ อันนี้นับเฉพาะที่เป็นบวกนะครับ นับเฉพาะที่เป็นบวก มีตั้ง สี่สิบห้า จำนวนนะครับ โอ้ เยอะมาก คือถ้าให้เขียนนี่ไม่ไหวนะ เพราะมันมีตั้ง สี่สิบห้า จำนวน คือเนี่ยผมกำลังจะคิดว่าจะตีตารางให้ x ลบ สองพันสี่ เป็นหนึ่ง y ลบ สองพันสี่ เป็นเท่าไหร่ ถ้า x ลบ สองพันสี่ มีค่าเป็นหนึ่ง y ลบ สองพันสี่ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
สองพันสี่
สองพันสี่ ยกกำลัง สอง อ่า ทีนี้ถ้า x ลบ สองพันสี่ มีค่าเป็นสอง y ลบ สองพันสี่ มีค่าเป็น <laughs> เออ ไม่ไหวเหมือนกันครับ อ่ะ สองกำลังสามคูณ
สามกำลังสองคูณ
อ่ะ ก็หาย ไม่ใช่ว่าของสองก็หายไปหนึ่งนะ เออ เนี่ยก็จุดจุดจุด ก็ปิดท้ายที่อะไรครับ ปิดท้ายที่
x ลบสองพันสี่เป็นสองกำลังสี่คูณสามกำลังสองคูณร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า แล้วก็ y ลบ สองพันสี่ เป็น หนึ่ง
อ๋อ
เออ ก็จบที่ตัวนี้ ถามว่า ถ้าเขียนอย่างละเอียด ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนอย่างละเอียดจริงๆอะนะ ถามว่าตรงเนี้ยมันมีอยู่กี่บรรทัด มีกี่บรรทัดครับ เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เพิ่งอธิบายไป x ลบ สองพันสี่ ต้องเป็นตัวประกอบของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง x ลบ สองพันสี่ ต้องเป็นตัวประกอบของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง ขอคิดแค่ฝั่งบวกก่อน ตัวประกอบที่เป็นบวกของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง มีทั้งหมดกี่จำนวนครับ มีทั้งหมด สี่สิบห้า จำนวนครับ ไอ้ที่ list ออกมาเนี่ย นึกฝันเอาเองไหม ไม่ เขียนตามอะไรครับ ที่เขียนมาเนี่ย ตัวประกอบของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง ไม่ใช่เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ได้เขียนทุกตัวนะ เขียนตามตัวประกอบของ สองพันสี่ ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดกี่บรรทัดครับ จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า บรรทัด นะครับ แต่ละบรรทัดได้ค่า x มากี่ค่าครับ ได้ค่า y กี่ค่าครับ อืม อันนี้ x ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ y ก็จะเป็น สองพันสี่ ยกกำลังสองบวก สองพันสี่ร้อย <laughs> ใครอยากคำนวณเชิญนะฮะ <laughs> ก็แต่ละบรรทัดจะได้ x หนึ่งค่า y หนึ่งค่า ก็คือได้คู่อันดับมาหนึ่งคู่อันดับครับ อย่างเงี้ย นับหนึ่งคู่อันดับ เดี๋ยวบรรทัดนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งคู่อันดับ บรรทัดสุดท้ายก็ได้มาอีกหนึ่งคู่อันดับ ถ้าอย่างนั้นก็ได้มาทั้งหมดกี่คู่อันดับครับ สี่สิบห้า คู่อันดับ โดยไม่ต้องไม่ต้องไปคำนวณ ไม่ต้องไปคำนวณตรงนี้นะว่าว่าได้เท่าไหร่เพราะโจทย์เขาไม่ได้ถาม ว่า แล้วไอ้สี่สิบห้าคู่อันดับนั้นคือ x เป็นอะไร y เป็นอะไรบ้างเขาไม่ได้ถามถึงขั้นนั้นก็ไม่ต้องไปคำนวณถ้าถามก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คำนวณไม่ไหว นั้นก็ไม่ต้องไปคำนวณ นะครับก็สบายสบาย อ่ะโอเค ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า x กับ y ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ x กับ y ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ อืม คือ x อะครับต้องเป็นบวกครับ y อะครับต้องเป็นบวกครับ แต่ว่า x ลบ สองพันสี่ จำเป็นต้องเป็นบวกไหม ไม่จำเป็น y ลบ สองพันสี่ จำเป็นต้องเป็นบวกไหมครับไม่จำเป็น อ่า x อ่ะต้องเป็นบวก y อ่ะต้องเป็นบวกแต่ x ลบ สองพันสี่ บวกก็ได้ ลบก็ได้ เออเป็นศูนย์ได้ไหม x ลบ สองพันสี่ เป็นศูนย์ได้ไหมครับ เป็นศูนย์ไม่ได้เออเพราะถ้าเดี๋ยวเป็นศูนย์แล้วมันคูณปึ้งเข้าไปมันจะได้ สองพันสี่ กำลังสองได้ไง มันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย x ลบ สองพันสี่ ครับเป็นติดติดลบได้ด้วยนะ ติดลบได้ด้วย y ลบ สองพันสี่ ก็ติดลบได้ด้วยแล้วก็ลบคูณลบมันก็มีสิทธิ์เป็นบวก ลบคูณลบก็มีสิทธิ์เป็นบวกเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น สมมุติไปว่า x ลบ สองพันสี่ เป็นลบหนึ่ง y ลบ สองพันสี่ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เพื่อ จะได้คูณกันแล้วมันเท่ากับ สองพันสี่ ยกกำลังสอง
ลบ สองพันสี่
อืมก็ต้องเป็น ลบ สองพันสี่ ยกกำลังสองนะครับ แต่ x ยังต้องเป็นจำนวนเต็มบวก y ยังคงต้องเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่นะครับ x ลบ สองพันสี่ เป็นลบหนึ่งนะครับ x ก็จะมีค่าเป็น x มีค่าเป็น สองพันสามร้อย ก็ยังได้เออไม่มีปัญหาเลย y ครับ y มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็กรณีนี้นะ ที่ที่ไฮไลท์สีม่วงอยู่นะ y เป็นเท่าไหร่ครับ
ลบสองพันสอง y จะเป็นลบสองพันสี่ กำลังสองลบสองพันสี่
อ่า มีปัญหาอะไรไหมครับ มีละมันน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์ครับ ก็จะใช้ไม่ได้นะครับเออแต่แค่กรณีนี้กรณีเดียวหรือเปล่าที่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเขียนเขียนต่ออ่ะนี่เป็นลบสองไอ้นี่เป็น
ใช้ไม่ได้ทั้งหมดกรณี
<laughs> อืม แบบเนี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาที่ x หรอกนะที่ x ก็ยังได้
ใช้ได้ด้วย
อืม ทีนี้ เออ พูดง่ายๆว่า ถ้าฝั่งนี้ ถ้าถ้าฝั่งถ้าฝั่ง x ลบ สองพันสี่ มันติดลบ น้อยกว่า สองพันสี่ เช่นติดลบหนึ่งติดลบสองติดลบสามมันติดลบน้อยกว่า สองพันสี่ นะ y ลบ สองพันสี่ ก็ต้องติดลบให้มากกว่า สองพันสี่ เพื่อว่าจะได้คูณกันแล้วมันได้ สองพันสี่ กำลังสองพอดี มันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวนี้จะติดลบน้อยกว่า สองพันสี่ และไอ้ตัวนี้ก็ติดลบน้อยกว่า สองพันสี่ ทั้งคู่เป็นไปไม่ได้ เพราะนั่นเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอจับมาคูณกันมันจะได้น้อยกว่า สองพันสี่ กำลังสองไง เพราะถ้าเกิดฝั่งนี้ติดลบน้อยกว่า สองพันสี่ ฝั่งนี้ก็จะติดลบมากกว่า สองพันสี่ พอเวลาจะหาค่า y ต้องย้าย สองพันสี่ ไปบวก y ก็จะติดลบทันที จึงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่ทั้ง x ลบ สองพันสี่ และ y ลบ สองพันสี่ ติดลบทั้งคู่จึงเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดครับ เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดจึง เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะครับคำตอบจึงมีได้เพียงแค่ สี่สิบห้า คำตอบ สี่สิบห้า ชุด สี่สิบห้า คู่อันดับ แล้วแต่จะพูดแต่ถ้าให้ดีก็พูดว่า จบเนื่องจากเขาถามจงหาจำนวนคู่อันดับเพราะตอนตอบก็ตอบว่ามี สี่สิบห้า คู่อันดับครับโอเค